ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะอากาศ แจ่มแล้วค่ะวันสองวันฟ้าไอ้ครึ้มสลัวฝนตกค่ะวันนี้อากาศแจ่มแล้วค่ะ คุณแม่มีของสวยงามเป็นผ้าไหมมือสองวันนี้นะคะขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ จะได้หยิบยกขึ้นให้พี่น้องชาวไทยได้ดูเลยเนาะ ค่ะของสวยของงามค่ะ เป็นราคาอยู่ที่800นะคะ ราคา800บาทค่ะ หมายเลข26นะคะ800บาทค่ะเป็นงานขาวดำค่ะ สวยงามมากค่ะผ้าขาวดำนะคะ ค่ะ800บาทค่ะเป็นผ้าขาวดำค่ะ ค่ะนิ่มมากค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะของเก่าของโบราณคนแก่คุณยายไปหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ ไปหาซื้อตามหมู่บ้านมาให้ พี่น้องชาวไทยหมายเลข26นะคะส่วนมากคนทักคุณยายมาบอกว่ามันกลับค่ะ เพราะว่าคุณยายใช้กล้องหน้าค่ะถึงมันกลับค่ะแต่ก่อนคุณยายมีคนถ่ายทำให้คุยคนจับให้ แต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้คุณยายช่วยเหลือตัวเองค่ะ ค่ะ800บาทค่ะเป็นงานขาวดำค่ะผ้านิ่มมากค่ะสามตะกอนะคะพวกนี้นะคะ ค่ะ800บาทค่ะถ้าคุณยายมาได้นะคะราคาขึ้นที่800บาทจ้ะ ค่ะนี่ก็ดำขาวดำอีกค่ะผืนนี้ก็ขาวดำอีกนะคะ ลายนี้ลายดอกผักขะแยงค่ะ ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอนะคะเป็นไหมมือสองค่ะสวยงามมากค่ะนิ่มค่ะ ค่ะ คนอ้วนคนผอมใส่ได้นะคะ ค่ะ800บาทนะคะผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะคุณยายก็ ไม่ได้เปิดไฟ ลืมหน้าลืมหลังค่ะ ค่ะสวยค่ะเป็นลายดอกผักขะแยงสวยนะคะลายเล็กๆค่ะ ค่ะราคา800บาทค่ะผ้าสามตะกอนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะถ้างานเก่าคานโบราณนี่จะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนหมายเลข1นะคะ ค่ะ ค่ะเวลาพี่น้องถ้าคุณยายมาก็บอกราคาด้วยนะคะเพราะว่า ผ้าไหมมือสองจะมีหลายราคาค่ะ คุณยายขึ้นคลิป ราคา800ก่อนนะคะวันนี้นะคะ ค่ะนี่800บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ800บาทค่ะ ราคา800 บาทนะคะ เป็นลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะสวยงามมากค่ะ นิ่มมากค่ะ ถ้าผ้าสามตะกอนี้จะนิ่มนะคะผ้าโซนสุรินทร์นี่ค่ะ คุณยายก็วนหาวนไปวนมาหาหลายที่นะคะหาผ้าไหมมือสองนะคะ คุณยายหาหลายจังหวัดค่ะนี่ก็เป็นของจังหวัดสุรินทร์เรานี่แหละค่ะ หมายเลข18ค่ะ สวยงามมากค่ะใส่ไปเป็นงานขาวดำก็ได้นะคะผ้าผืนนี้ค่ะเป็นลายเล็กๆสวยค่ะราคา800 บาทค่ะ ค่ะสวยค่ะนิ่มค่ะ เป็นลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะ ค่ะใส่เป็นงานขาวดำก็ได้นะคะผ้าผืนนี้นะคะ ค่ะมันออกโทนสี ดำก็ไม่ดำมากเท่าไหร่ค่ะเป็นออกสีน้ำตาลไหมค่ะ ค่ะคนแก่ใส่เป็นงานขาวดำก็สวยนะคะ คนแก่คนสาวก็ใส่ได้ค่ะ ผ้าไหมมือสองนี่จะนิ่มค่ะ หมายเลข5ค่ะ ค่ะมัดแบบโบราณนะคะ ของเก่าของโบราณค่ะเป็นผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ ต้นตำรับไหมมือสองของเก่าของโบราณค่ะ หมายเลข5ค่ะ ค่ะราคา800 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม มือสองนะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ค่ะเป็นลายเล็กๆค่ะหมายเลข20ค่ะ ค่ะใส่เป็นงานขาวดำก็ได้นะคะแต่เป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ เม็ดมะขามไหมค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามงามทุกผืนนะคะ คุณยายตั้งกล้องไม่เสมอกันค่ะ ค่ะ หมายเลข20ค่ะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะเขาเรียกว่าลายดอกพิกุลค่ะ เป็นสีน้ำตาลไหมนะคะสีน้ำตาลเข้มค่ะ ค่ะใส่เป็นงานขาวดำก็ได้ค่ะ ถ้าออกโทนสีครึ้มๆสีมืดๆหลายผืนอยู่นะคะวันนี้ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะแต่ละผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหม มือสองค่ะสวยงามมากค่ะ หมายเลข20นะคะ ถ้าคุณยายมาก็บอกราคาด้วยนะคะผ้าไหมมือสองมันจะมีหลายราคานะคะเพราะว่าคุณยายเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ มันจะ ค่ะหมายเลข23ค่ะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านบ้านหนึ่งซื้อราคาหนึ่งบ้านหนึ่งซื้อราคาหนึ่งนะคะ มันถึงได้คัดเกรดค่ะลายนาคน้อยสวยงามมากค่ะ เป็นยกดอกลายราชวัตรด้วยค่ะเป็นผ้ายกดอกราชวัตรค่ะแล้วก็ ทำมัดหมี่ใส่ด้วยค่ะ ค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะหมายเลข23นะคะ800 บาทนะคะของเก่าของโบราณค่ะ ผ้าเก่าผ้าโบราณนี่จะนิ่มค่ะหมายเลข23นะคะ ค่ะ800 บาทค่ะ ลายนาคน้อยสวยงามมากค่ะ ค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะไม่ได้ไปต่อไปรองจาก พ่อค้าคนกลางมานะคะคุณแม่หามาด้วย น้ำพักน้ำแรงแล้วก็หาเดินซื้อตามหมู่บ้านค่ะแล้วก็มาขึ้น YouTube ขายเองนะคะทำเองขายเองค่ะ ค่ะมาออกในช่อง YouTube ของคุณแม่นี่แหละค่ะของคุณแม่คุณยายค่ะ <coughs> ค่ะนี่ก็800 บาทค่ะหมายเลข26ค่ะ ลายดอกสับปะรด สวยงามมากค่ะ เป็นสีม่วงมังคุดนะคะม่วงเปลือกมังคุดเมื่อ เปลือกมังคุดแก่นะคะเปลือกมังคุดสุกแล้วค่ะม่วงเปลือกมังคุดค่ะ ค่ะนิ่มมากค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะนิ่ม ค่ะหมายเลข26ค่ะ ค่ะบางทีท่านก็ว่ากลับนะคะบางทีก็กลับหัวก็คุณยายก็บอกไม่ถูกว่ามันกลับหัวไปได้ยังไง ค่ะหมายเลข26ค่ะ ราคา800 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายทักคุณยายมาได้ค่ะแอดไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ ID ไลน์ของคุณยายเป็นเบอร์โทรนะคะ 0856566018 ค่ะเป็น ID ไลน์ของคุณยายนะคะ ค่ะ ค่ะราคา800 บาทนะคะ ค่ะหมายเลข16ค่ะ ก็สวยนะคะนิ่มสลวยสวยงามมากค่ะ รอยขูดเขียนนิดหน่อยขออภัยด้วยนะคะผ้ามือสองก็ มันก็จะบางทีบางผืนก็ขูดขูดเขียนเขียนนิดๆหน่อยๆค่ะ ค่ะก็คุณยายขออภัยด้วยค่ะหาลำบากหายากมากค่ะ ที่จะคุยกันได้ตกลงกันได้เหมือนเขาเหมือนเรานี่แหละค่ะ ก็ยังห่วงยังถนอมของเขาอยู่ค่ะยังรักยังห่วงอยู่บางท่านก็ เสียดายเสียดายไม่อยากขายเสียดายมากค่ะบางท่านนะคะ ค่ะก็เหมือนเขาเหมือนเรานี่แหละค่ะ คุณยายถ้าคุณยายก็สะสมลูกเดียวนั่นแหละ ค่ะบางท่านก็มาขายที่ว่าขายบางท่านก็ ในภาระกิจ ค่ะภาระการใช้เงินในหมุนเวียนแต่ในบ้านของเราแต่ละคนนะคะ ค่ะการใช้งานก็มันจะการใช้เงินมันก็จะไม่เหมือนกันค่ะแต่ละคนค่ะ ก็ได้เอาผ้ามือเก่าออกมาขายค่ะ ค่ะ คุณยายหมดคลิปผ้ามือสอง คลิปราคา800ออกไปนะคะต่อราคา500ค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะเป็นผ้าป้ายค่ะ คุณยายก็ใส่ได้นะคะ ค่ะผ้าป้ายค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นผ้าป้าย ขาวดำงานขาวดำผ้าป้ายค่ะ ค่ะเอวของคุณยายก็33นี่ก็ อยู่ที่34ค่ะ รอบเอวผืนนี้34ค่ะ32นี่แหละคุณยาย32ครึ่ง32 33เพราะว่า พวกผ้าป้ายนี้มันจะเลื่อนตะขอได้นะคะ ค่ะสภาพใหม่สภาพดีมากราคา500 บาทค่ะ เลื่อนตะขอเอาได้ค่ะป้ายเลื่อนตะขอขาวดำค่ะงานขาวดำค่ะ สวยมากค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะสวยจริงๆค่ะ500 บาทสภาพใหม่อยู่เลยค่ะสภาพดีอยู่เลยค่ะ เป็นป้ายค่ะผ้าป้ายค่ะ500 บาทค่ะ มันจะอยู่ที่ชุดเดี๋ยวคุณยายจะขึ้นชุดผ้าป้ายให้มันเสร็จก่อน มันเป็นชุดของเขาอยู่ ค่ะพื้นนี้ก็ผ้าป้ายงานขาวดำค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะมันเลื่อนตะขอได้นะคะ ค่ะผืนนี้ก็500 บาทผืนนี้ เดี๋ยวคุณยายวัดเอวของคุณยายดู ค่ะ อ่ะผืนนี้ใหญ่อยู่ค่ะ คุณยายใส่ได้ค่ะ รุ่นเอว32ค่ะ32 33ค่ะผืนนี้เอว33 32 33เลื่อนตะขอได้ค่ะ คนตัวอ้วนก็ใส่ได้นะคะเพราะว่าพวกนี้มันจะเลื่อนได้ค่ะ ป้ายค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ เป็นงานขาวดำค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะงานผ้าป้ายขาวดำค่ะ ค่ะชุดผ้าป้ายค่ะผืนนี้ก็500 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ รอบเอวคุณยายก่อน เพราะว่าเอวคุณยาย32 33ค่ะผืนนี้อยู่ที่ประมาณ30นะคะ ถ้าเอว30ค่ะผืนนี้นะคะ รอบเอว30ค่ะเพราะว่าดูคุณยายใส่มันแน่นค่ะ มันแน่นก็เลื่อนตะขอเอาก็ได้ค่ะถ้าคุณยายสังเกตดูนะคะรอบเอวนะคะจะประมาณ30ค่ะ คุณยายก็ใส่ได้ถ้าคุณยายใส่ก็ต้องเลื่อนตะขอมาตะขอรอยเก่าของเขาค่ะ ค่ะเลื่อนเอาได้ค่ะถ้าไม่เลื่อนก็อยู่ที่ประมาณเอว30ค่ะถ้า ก็สภาพสวยค่ะสภาพดีอยู่นะคะ ค่ะเป็นผ้าป้ายค่ะให้คน ตัวผอมกว่าคุณยายนิดหนึ่งค่ะตัวเจ้าของเขาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทนะคะผ้าป้ายค่ะพวกนี้ค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จแล้วค่ะ ค่ะใส่ได้เลยค่ะเป็นผ้าที่ใส่ได้เลยค่ะ สวยงามมากค่ะลายเล็กๆลายดอกพิกุลค่ะ ค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าป้ายมีอยู่2 4 5 ผืนค่ะ ค่ะผืนนี้ ก็ ป้ายเหมือนกันค่ะผืนนี้ก็ไซส์ใหญ่นะคะ คนตัวอ้วนใส่ได้ค่ะ500 บาทค่ะผืนนี้ไม่ป้ายค่ะมันจะ ค่ะเขาจะตัดแบบ สำเร็จเลยค่ะแต่ตัวใหญ่อยู่ค่ะคนตัวอ้วนใส่ได้ค่ะ เอวประมาณ34ใส่ได้นะคะ ผืนนี้นะคะ ราคา500 บาทค่ะ จะติดตะขอเอาค่ะรูดซิปแล้วก็ติดตะขอค่ะเป็นลายโฮนค่ะสภาพใหม่อยู่นะคะ500 บาทค่ะเพราะว่าคุณยาย จะวัดดูแบบนี้ค่ะประมาณเอว34มันหลวมคุณยายค่ะ ค่ะเลื่อนตะขอได้พวกนี้ค่ะ นี่ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทค่ะลายโฮนนะคะ ค่ะผืนนี้ เป็นสีเทามุกค่ะ ค่ะชุด500นะคะคุณยายจะเอาชุด500ออกก่อนค่ะ ผืนนี้เป็น ค่ะเป็นสีเทามุกก็สวยนะคะมันจะ ดึงขึ้นมาเลยค่ะมันเป็นขอบเอวยืดค่ะ ค่ะดึงขึ้นมาสวมใส่ได้เลยค่ะไม่ใส่ตะขอค่ะผืนนี้นะคะแต่ตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นป้ายค่ะป้ายเหมือนกันค่ะป้ายมาแล้วเขาก็ ค่ะก็ใส่เป็นเอวยืดค่ะผืนนี้เป็นขอบเอวยืด ค่ะขอบเอวยืดที่คุณยายว่าใส่ง่ายค่ะ เป็นสีเทามุกค่ะราคา500 บาทค่ะ ค่ะลายสวยนะคะสีเทามุกค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะสวยงามค่ะมันนิ่มค่ะผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะลายเล็กๆค่ะสีเทามุกค่ะ เอวยืดค่ะตัวนี้เอวยืดค่ะตัดเป็นสำเร็จแต่ก็สวยค่ะใส่ ค่ะไม่ต้องไปหาช่างตัดไม่ต้องไปหา ซื้อผ้าไปแล้วไม่ต้องไปหาช่างตัดอีกนะคะ ค่ะผืนนี้ก็สีเทามุกนะคะ เอวจะอยู่ที่คนตัวเล็กนะคะผืนนี้คุณยายมองดูแล้วประมาณ28 29ค่ะ ค่ะคนตัวเล็กใส่นะคะผืนนี้นะคะ เอว28 29ค่ะเป็นสีเทามุกค่ะสีเทามุกเหมือนผืนนั้นเลยค่ะแต่ ค่ะรูดซิปข้างแบบนี้ค่ะ ค่ะรูดซิปค่ะ รูดซิปข้าง ค่ะมันไม่ใช่ผ้าป้ายค่ะรูดซิปข้างก็มันต้องกำกับไซส์เลยค่ะประมาณ28 29ค่ะผืนนี้นะคะ เทามุกค่ะสีเทามุกสวยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ ถ้าจะสอบถามพวกนี้ต้อง สอบถามคุณยายแบบไทม์ไลน์นะคะ เพราะว่า คุณยายจะได้ดูระบบเอวให้ค่ะ ค่ะถ้าผ้าป้ายมันก็จะป้ายไปเลยมันจะง่ายค่ะ ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านปราศจากโรคโควิดทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ